สำหรับมาตรการในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ ที่สำคัญค่ะคือเรื่องของการได้รับวัคซีน และกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงและมีความเปราะบางนะคะคือหนึ่งในนั้นคือหญิงตั้งครรภ์ ราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยก็ได้ออกประกาศแล้วว่าในเรื่องของความสำคัญและความปลอดภัยของหญิงตั้งครรภ์ที่จะได้รับวัคซีนเพื่อป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ
สวัสดีค่ะ สถานการณ์ของหญิงตั้งครรภ์ติดโควิดนั้น ในประเทศไทยเรายังรู้สึกว่าวิกฤตรุนแรงนะคะ แม้ว่าอัตราการติดเชื้อทั่วไปเฉลี่ยจะลดลง แต่หญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อมาตั้งแต่เดือนเมษายนของประเทศไทยนะคะ หญิงตั้งครรภ์แสนคนตายไม่ควรจะเกิน ยี่สิบ คน ประเทศไทยเราตอนนี้ตายไปแล้ว แปดสิบแปด คนนะคะ นี่เฉพาะโควิดนะคะ ดังนั้นเรียกว่าสถานการณ์โควิดในหญิงตั้งครรภ์นั้นยังรุนแรงมาก และเสียชีวิตสูงกว่าประชากรทั่วไป สองจุดห้า เท่า เพราะประชากรทั่วไปเสียชีวิตไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะผลข้างเคียงของวัคซีนนั้นเป็นสิ่งที่หญิงตั้งครรภ์และประชาชนทั่วไปนะคะ อย่าว่าแต่ใครเลยค่ะหมอยังกลัวนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เมื่อลงรายละเอียดลงไปวัคซีนมีผลข้างเคียงน้อยมากนะคะ เช่นผลที่เรากลัวอันตรายลิ่มเลือดอุดตันต่างๆนะคะ ก็เกิดเป็น สิบ ต่อล้าน ดังนั้นก่อนฉีดวัคซีน ถ้ากลัวผลข้างเคียงปรึกษาแพทย์จนแน่ใจค่ะนะคะว่าไม่มีอันตรายนะคะ ผลประโยชน์ดีกว่าโทษที่ได้รับแน่นอนค่ะข้อห้ามของการฉีดวัคซีนมีสองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งคือแพ้วัคซีน ข้อสองคือกลัวมาก ดังนั้นการเตรียมความพร้อมก็ต้องทำให้ใจไม่กลัวนะคะ ใจสู้ค่ะนะคะ อันที่สองก็คือช่วงนั้นเราก็พักผ่อนมากหน่อยนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ ไม่มีข้อห้ามการรับประทานยาใดๆเลยนะคะ ไม่มีข้อห้ามว่าเราแพ้ยาเพนิซิลลินซัลฟาและฉีดวัคซีนไม่ได้ วัคซีนเป็นชีววัตถุค่ะ ไม่มีข้อห้ามในการฉีดยกเว้นสองประเด็นที่พูดมาแล้วนะคะเหตุการณ์เช่นนี้เจอได้เยอะมากค่ะนะคะ เนื่องจากเราฉีดวัคซีนมากขึ้น หญิงตั้งครรภ์แต่ละจังหวัดก็คงฉีดเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชมารีก็เจอนะคะ เคยฉีดมาแล้ว แล้วก็ตั้งครรภ์ หก สัปดาห์ แปด สัปดาห์ ไม่ต้องกลัวค่ะ เพียงแต่ว่าเข็มที่สองเนี่ยให้เลย สิบสอง สัปดาห์ค่อยฉีดนะคะ ข้อดีของการฉีดวัคซีนนะคะ ปัจจุบันนี้งานวิจัยมากมายชัดเจนแล้วค่ะ ว่าข้อที่หนึ่งปลอดภัยสำหรับคนท้อง โดยมีงานวิจัยจากอเมริกา เนื่องจากเขาฉีดคนท้องเป็นแสนรายนะคะข้อที่สอง ภูมิต้านทานบางส่วนอาจจะส่งไปถึงลูกได้ด้วยนะคะ อย่าติดกันเลยค่ะนะคะ ป้องกันกันไว้โดยการฉีดวัคซีนนะคะ และก็ยกการ์ดสูงนะคะ หวังว่าคุณแม่ทุกท่านจะปลอดภัยจากโควิด และอย่ากลัววัคซีนค่ะ
ค่ะ เราคงปฏิเสธไม่ได้ค่ะ วัคซีนมีความสำคัญนะคะ ฉีดหนึ่งคนป้องกันสองชีวิตนะคะ มาสนับสนุนและส่งเสริมให้หญิงตั้งครรภ์นะคะ ได้รับวัคซีนเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กันนะคะ